แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เราต้องพูดคุยกัน
ค่ะ
ในกระบวนการและวิธีการ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบดีเนี่ยปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมีภัยหลายภัยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสุญญากาศในการบริหารเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศแน่นอนครับ
มีความเป็นไปได้ไหมคะที่ภูมิใจไทยจะจัดตั้งรัฐบาลใหม่
อันนี้เดี๋ยวผมรอให้เป็นหัวหน้ามาแถลงดีกว่านะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอันนี้ให้เป็นซีนของหัวหน้าแล้วกันครับนะครับ
ค่ะ ทีนี้แผนที่มีการวางไว้หลังจากนี้อะค่ะท่านเลขาจะมีการไปเชิญพรรคอื่นๆอย่างเช่นประชาชนหรือว่าทางด้านของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมด้วยใช่ไหมคะ
ผมว่าเดี๋ยวรอชมนะครับ ก็หลาย ๆ อย่างมันก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเวลานี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมดีกว่าครับครับ
อันนี้มารับแขกมาเยือนใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว
ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับสดจากบริเวณที่ทำการพรรคภูมิใจไทยนะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีคำวินิจฉัยให้ตัวของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกรณีคลิปเสียงกับสมเด็จฮุนเซนนะครับ บรรยากาศที่ทำการพรรคภูมิใจไทยณขณะนี้สสของพรรคภูมิใจไทยนะครับได้เดินทางลงมา ที่บริเวณด้านหน้าที่ทำการพรรคนะครับโดยก็ถูกถามนะครับว่ามารอรับใครแต่ว่ายังไม่มีการ ให้คำตอบนะครับก็ตัวของคุณชัยชนกเองก็มีการพูดถึงเรื่องคำตัดสินของศาลนะครับเกี่ยวกับหลัก ทาง กระบวนการยุติธรรมนะครับส่วนทิศทางการจัดตั้งรัฐบาล ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตัวของคุณชัยชนกก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตนั่นเองนะครับ
ไปไม่ทัน
ซึ่งเหมือนจะมีบุคคลทางการเมืองคนสำคัญที่จะเดินทางมาที่พรรคภูมิใจไทยนะครับมีตัวของคุณ ชัยชนกชิดชอบนะครับเลขาธิการพรรคเนี่ยเดินทางลงมาบริเวณด้านล่างผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามนะครับว่ามารอต้อนรับใครหรือไม่แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบในประเด็นดังกล่าวนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาร่วมรอติดตามกันนะครับ
ไม่อยู่ครับอยู่ภูมิใจไทยครับ เอ่อ ไม่ใช่ครับเขามารับ มาไม่ใช่
ฝั่งภูมิใจไทยยังวุ่นอยู่ครับ
มารับพรรคอื่นมา พรรคอื่นมาคุยมาแสดงความยินดีมาร่วม
พรรคอื่นมาแสดงความยินดี
สดใช่ปะสดใช่ไหมสดจริงๆก่อนนะ
แล้วพอพี่เสร็จพวกพี่ก็เข้าประตูข้างนะ ก็ที่ไปถ่ายกันนะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่ทำการพรรค ภูมิใจไทยนะครับคุณผู้ชมครับสื่อมวลชนมารอติดตามสถานการณ์ของพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะคุณอนุทินชาญวีรกูล อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ที่ ต้องบอกว่ามีชื่อเป็น แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อๆไปนะครับต่อจากตัวของคุณชัยเกษมนิติสิรินะครับซึ่งก็ต้องมารอดูกันครับว่าทิศทางของพรรคภูมิใจไทยหลังจากนี้จะมีการรวมเสียงเพื่อเสนอชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวของสสของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยรวมถึงแกนนำคนสำคัญเองก็ ยังไม่ได้มีการแสดงท่าทีหรือความเห็นใดๆทางการเมืองนะครับก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตว่าจะมีการรวมเสียงหรือจะมีการขอเสียงจากพรรคประชาชนให้ร่วมโหวตนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปนะครับ ต้องมารอติดตามกันครับ พี่โชคขออนุญาตเดี๋ยวน้องขอ เนี่ยครับคุณผู้ชมเรามาเกาะติดบรรยากาศที่ทำการ พรรคภูมิใจไทยกันนะครับ เมื่อสักครู่มีรายงานว่าจะมีแกนนำหรือสมาชิก พรรคการเมือง อีกหลายคนด้วยกันที่จะเดินทางเข้ามาที่พรรคภูมิใจไทยด้วยเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะครับว่า จะเป็นใครนะครับ เนี่ยครับ
ก็จะมารับ
ต้องบอกว่าบรรยากาศที่ พรรคภูมิใจไทยขณะนี้นะครับก่อนหน้านี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับก็มี ตัวของขออภัยครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยก็มีตัวของคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับที่เดินทางเข้ามาด้วยนะครับ ฮัลโหลพี่บี ยังไม่บอกเลยพี่สุชาติชมกลิ่นมาเดี๋ยวเขาจะรอรับอยู่ ได้พี่ ครับ ก็ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่พรรคภูมิใจไทยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีรันนะครับเรื่องของ บรรยากาศที่ พรรคภูมิใจไทยกันก่อนนะครับขออภัยครับเดี๋ยวเรามารายงานสรุปภาพรวมคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ก็วันนี้นะครับหลังจากที่เมื่อเวลา 15 นาฬิกาศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยในคดีที่ประธานวุฒิสภาส่งคำร้องของ 36 สวขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 นะครับ ว่าความเป็นรัฐมนตรีของ ผู้ถูกร้องเนี่ย สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบ มาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาหรือไม่นะครับ โดยศาลเนี่ยวิเคราะห์แล้วเห็นว่าการกระทำของผู้ถูกร้องในฐานะนายกรัฐมนตรีตามที่ได้ปรากฏในคลิปนะครับ ผู้ถูกร้อง จึงมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม ร้ายแรงอันเป็นทำให้ผู้ถูกร้องขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 160 วรรค 5 นะครับ ส่วนข้อกล่าวหาอื่นๆตามที่กล่าวร้องนั้นไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยเนื่องจากทำให้ผลของคดีเปลี่ยนแปลงไปนะครับอาศัยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นนะครับจึงวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงโดยเฉพาะตัวตามมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 นะครับประกอบกับมาตรา 160 วงเล็บ 5 นับตั้งแต่วันที่ศาล ดำรงมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี 1 กรกฎาคมปี 68 เมื่อความเป็นนายกสิ้นสุดลงรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ตัวของศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมานะครับก็คือกรณีของนางสาวแพทองธารนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งให้สิ้นสุดการเป็นรัฐมนตรี ตามมาตรา 160 ของรัฐธรรมนูญประกอบกับมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 นะครับคือเรื่องของคลิปเสียงเนี่ยตัวของศาลรัฐธรรมนูญนั้นท่านออก บัลลังก์นะครับในการวินิจฉัยในแต่ละประเด็นทั้งเรื่องของถ้อยคำที่ใช้ในคลิปเสียงสนทนาเรื่องของหลาน เห็นใจหลานหน่อยนะครับเรื่องของการพูดถึงตัวแม่ทัพภาค 2 อย่างตัวของพลโทบุญสิงห์พาดกลางนะครับที่บอกว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามตรงนี้ศาลรัฐธรรมนูญเองก็มีการตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการวินิจฉัยแล้วนะครับและเห็นว่าคำพูดดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้เป็นการ พูดเพื่อแสดงออกหรือเป็นการพูด หรือที่เป็นเข้าข่ายในการใช้เทคนิคการเจรจาแต่เป็นการพูดที่ทำให้ตัวของฝ่ายตรงข้ามหรือประเทศกัมพูชาเนี่ยเห็นว่าผู้นำของประเทศไทยนั้นอ่อนแอนะครับและอาจจะนำมาสู่เรื่องของการแทรกแซงกระบวนการภายในราชอาณาจักรไทยได้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ตัวของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีการนำเหตุผลดังกล่าวนะครับที่จะใช้ในการวินิจฉัยนะครับทำให้กระบวนการดังกล่าวเนี่ยหรือตัวของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย นางสาวแพทองธารเนี่ยหลุดออกจากตำแหน่งนั่นเองครับ ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ตัวของนางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากนี้นะครับตัวของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะมีการเดินเกมในการพลิกขั้วจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคเพื่อไทยโดยทันทีนะครับโดยการรวมเสียงของพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันโดยเสนอนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเร็วๆนี้นะครับนายอนุทินและนายชัยชนกชิดชอบรวมถึงนายภราดรปริศนานันทกุลจะเดินทางไปที่พรรคประชาชนเพื่อรับข้อเสนอในการโหวตให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแลกกับเงื่อนไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยที่รัฐบาลจะอยู่ทำหน้าที่แก้ปัญหาต่างๆให้เสร็จก่อนประกาศยุบสภานั่นเองนะครับนั่นเป็นรายงานที่ถูกเปิดเผยออกมาในเบื้องต้นนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสถานการณ์การเมืองไทยในเวลาขณะนี้ต้องจับตามองเป็นพิเศษเลยนะครับเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวของพรรคประชาชน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยและเรื่องของเสียงในสภาผู้แทนราษฎรว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องรอกันนะครับเพราะว่าตัวของคุณอนุทินเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงมาจากบริเวณวอลลุ่มนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับ ล่าสุดมีรถเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูว่าเป็นใครนะครับ เป็นรถของสสภูมิใจไทยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูท่าทีของคุณอนุทินนะครับรวมถึงว่าที่ พลพรรคของพรรคภูมิใจไทยในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของกวนสสเพชรบูรณ์คุณสันติพร้อมพัฒน์ที่เดินทางมาพร้อมกับตัวของภรรยาตัวของคุณวันเพ็ญพร้อมพัฒน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ มีรถอีกหนึ่งคันเข้ามาแล้วนะครับ
ใครมาอีกแล้วเนี่ย
การรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคเพื่อไทยต้องรอติดตามกันครับ ตัวของเลขาธิการพรรคมารอแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นใครที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับตัวของพรรคภูมิใจไทยนะครับ เพราะว่าตัวของคุณชัยชนกชิดชอบเนี่ยเดินทางมารอต้อนรับแล้วนะครับ
เอาเปิดแล้วฝั่งนู้นน่ะ เอาปิดแล้ว
ผู้หญิงอ่ะ เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง มาส่งของ
ก็ ไม่ทราบนะครับว่าเป็นใครเลยครับน่าจะเป็นทีมของพรรคนะครับคุณชัยชนกเองก็ตกใจนะครับนึกว่ามี คนของพรรคเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีนะครับ ก็
นี่รถไฟมามองหมดนะ
ต้องบอกว่าที่พรรคภูมิใจไทยตอนนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับเพราะมันมีรายงานว่าจะมีสสหรือสมาชิกจากพรรคอื่นๆเนี่ยที่จะตามเข้ามาแสดงความยินดีกับพรรคภูมิใจไทยในการที่จะร่วมตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคเพื่อไทยนะครับทำให้ตัวของเลขาธิการพรรคสสและแกนนำของพรรคเนี่ยต่างออกมายืนรอนะครับเพื่อที่จะรอต้อนรับ บุคคลที่จะเข้ามาที่พรรคนั่นเองนะครับ มีรถนำขบวนเข้ามานะครับ มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นบุคคลทางรัฐมนตรีนะครับเนื่องจากมีรถนำขบวนเข้ามานะครับ มาประมาณ 2 ถึง 3 คันด้วยกันนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับมีรถ ทะเบียน111จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าเป็นใครนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นบุคคลที่มีตำแหน่งนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถที่มีรถนำขบวนเข้ามานั่นเองนะครับ คุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ
เดี๋ยวคุยกันเลขา ท่านเลขาครับถามนี้ เดี๋ยวคุยท่านเลขา
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมรอ
ท่านเลขายืนถ่ายรูปก่อนได้ไหมครับ
ท่านครับขอถ่าย ไปก่อนได้ไหม
ท่านเลขายืนถ่ายรูปก่อนได้ไหมครับ
ทีมงาน
ยัง
ได้ครับ
คุณสุชาติครับการมาในวันนี้คือการมารอร่วมจัดตั้งรัฐบาลใหม่กับพรรคภูมิใจไทยไหมครับ
พอดีมากินกาแฟท่านเลขาแล้วดีครับ
มาเพียงกินกาแฟเหรอครับ
พี่สุชาติแบบนี้มาร่วมแสดงความยินดีหรือว่ามาร่วมรัฐบาลด้วยเลยอะคะ
เปล่าครับผมมา พบท่านเลขาก่อนนะ
แต่ว่าตอนนี้ทางด้านของภูมิใจไทยน่าจะมี
ระวังพี่ระวังพี่ระวังระวังระวัง
หรือเปล่าคะท่านสุชาติ
เดี๋ยวเราคุยกันดีกว่านะ
โทษนะครับโทษนะครับได้นะครับปล่อยนะครับปล่อย
คุณธนกรคะมารอบนี้คือมาตั้งรัฐบาลร่วมกันเลยปะคะ พี่
พี่แดกครับ
พี่เล็กคะ
เอ้าดับไฟ
แล้ว
สวิตช์ไฟ ไปดูสวิตช์ไฟ
ใครปิดไฟไหมคะ
แล้ววันนี้จะมาแสดงความยินดีอะไร
ชัดหรือเปล่าพี่เดินทางมาที่พรรคภูมิใจไทยแบบนี้ค่ะ
ไม่เดี๋ยวเราว่ากันนะ
แต่คิดว่าแนวโน้มมันควรจะเป็นแบบไหนคะพี่สุชาติ
เดี๋ยวเราคุยกันเพราะว่า
มาครบเลยนะคะ
รอดูเพื่อนๆนิดนึง
ได้ต่อสายคุยกับหัวหน้าพรรคหรือยังคะ
ขอโทษนะครับ
ครับโทษนะครับ
ไม่ต้องเข้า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 ไปนะครับพี่สื่อครับแม่ขึ้นนะครับ มา
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการ พูดสั้นๆของคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ ที่วันนี้เดินทางมาที่พรรคภูมิใจไทยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็บอกว่ามานั่งกินกาแฟกันนะครับ แล้วก็ต้องคุยกันก่อนนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณ สุชาติได้พูดกับผู้สื่อข่าวเมื่อสักครู่นะครับก็ขนสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติมาด้วยนะครับ
ไม่มีแจ้งเลยใช่ไหมใครไม่มีแล้ว หมดแล้ว
ก็ยังไม่มีใครเดินทางเข้ามาในมีพี่แดกธนากร
แล้วก็สัตว์
แดกธนากรครับสาตาสีปานแล้วก็สุชาติชมกลิ่น
สามคุยโทรศัพท์
นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับคดีของนางสาวแพทองธารนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอเกาะติดกันนะครับว่าหลังจากการพูดคุยกับตัวของคุณอนุทินชาญวีรกูลและเลขาธิการพรรคคุณชัยชนกชิดชอบนะครับตัวของพรรคภูมิใจไทยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรและเรื่องของ แกนนำนะครับของพรรครวมไทยสร้างชาติโดยคุณสุชาติชมกลิ่นที่เดินทางมาวันนี้จะมีการพูดคุยในประเด็นใดบ้างเดี๋ยวเราไปรอติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสัญญาณคุณผู้ชมสักครู่หนึ่งนะครับขอบคุณผู้ชมตามรับชมครับช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ